สวัสดีครับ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 นี่ วันที่เก้าครับวันที่เก้า วันที่เก้าครับวันที่เก้าวันนี้ ไปครับผมพาไปดูสระครับผม ไปเลยพาไปดูสระครับพาไปดูสระ พาไปดูสระครับวันนี้ไปพาไปดูสระครับเนาะ พาไปดูสระครับไปเลย พาไปดูสระครับพี่น้องไป พาไปดูสระนะครับผม เห็นนะครับสระครับรูปสระ นี่ครับขุดสระครับ ขุดสระ นี่ นี่ครับขุดสระครับนี่ครับเป็นดินเหลืองครับดินเหลืองขุดสระครับขุดสระ ขุดสระครับขุดสระยังไม่แล้วครับพี่น้อง ขุดสระครับดินเหลืองครับดินเหลือง ดูครับดูสระครับเลิกขนาดพี่น้องเลิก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  ขุดสระครับมันนี่ ตั้งแต่สาครับสายังไม่เมื่อดินเนี่ยครับบางว่า ใครมีงานจ้างได้ครับเด้อมื้อนี้เด้อคุณสาแล้วก็จิจ่ายไปใส่บ่รู้แล้วครับเด้อ คุณสาครับมื้อนี้คุณสาครับดินนี่เพียงใส่ข้างหน้าหมดเลยครับดินตอนนี้ นี่ครับคุณสาครับปุกกี้ใหญ่ครับปุกกี้ใหญ่ ปุกกี้ใหญ่ครับกับทีมงานโทรหนึ่งเช่นเคยครับ นี่นะครับถ่ายคลิปครับพี่น้องนะ ดูดินครับดูดินไปใส่ใส่กระเบียงนาครับเบียงนา นี่มาไลฟ์สดครับไลฟ์สดให้อครับให้ออบตกี้ครับ นี่ครับจกดินทรายครับดินทราย นี่ครับนี่ครับดินทรายครับ นี่นะครับจากดินใส่เทือนาครับผมที่เทือนาครับ พอดำไม่มีครับพอดำไม่มีครับ วันนี้ไลฟ์สดครับไลฟ์สด นี่นะครับแมคโครครับแมคโครแมคโครแคปนะครับแคปสามสองศูนย์นะครับแคปบีครับ แคปบีครับใหญ่ใหญ่ล่าสุดครับนี่สิบเอ็ดตันครับสิบเอ็ดตัน สิบเอ็ดตันครับ เห็นครับดินเหลืองครับดินเหลืองครับ นี่นะครับจากสนุกสรุปลูกสาวแล้ว สวยครับสวย เห็นนะครับ โอ้จามไหมพี่น้อง โอ้ย จามพี่น้องเอ้ย ครับจอจอจินดื่มเครื่องดื่มครับมาครับจบครับจบแล้วจบอีกครับ แปลงคันแปลงคันคูครับสวยงามนะครับสวยงาม นะครับสวยงามตามท้องเรื่องครับ ทีมงานนี้พัฒนา สาครับงามสวยงามครับทีมงานนี้ จ้างได้ครับจ้างได้เบอร์โทรมีให้ครับมีให้เบอร์โทรมีให้ครับเดี๋ยวเอาให้ครับทีหลัง นี่นะครับใครอยากจ้างเป็นลอกนาถมที่นะครับขุดสาแปลงขุดไร่แปลงครับ จ้างได้นะครับจ้างได้ครับกำลังแปลงขุดสาครับพี่น้อง ตอนนี้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูนะครับ นี่ครับขุดสาครับพี่น้องขุดสา ขุดสาครับ โอ้ยครับขุดสา นี่นะครับขุดสาครับขุดสา เสียเสียโจ้ครับเสียโจ้มีงบสามหมื่นนะครับสามหมื่นครับ นี่นะครับ ขุดลอกนาครับขุดสาครับใครมีงานมีการโทรได้ครับ ทีมงานธนกิจกับทีมงานโทรหนึ่งครับโทรได้ครับโทรได้ จ้างได้ครับจ้างได้อุดหนุนกันได้ครับ อุดหนุนกันได้ นะครับอุดหนุนกันได้สี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับอุดหนุนกันได้ วันนี้มาถ่ายคลิปพี่น้องครับมื่อนี้มื่อนี้มาหาแมคโครครับมื่อนี้หาแมคโครโทรหนึ่งครับมื่อนี้ แมคโครโทรหนึ่งครับ ดูนะครับงามครับงามตามท้องเรื่องครับสาครับ สา ขนาดใหญ่ครับสา ตะกี้มันเป็นสาเก่าครับพี่น้องเป็นสาเก่า วันนี้โจกให้มันงามครับให้มันงามให้งามตามท้องเรื่องครับ นู่นครับรถผมจอดไปนู่นครับรถผมวันนี้มาดูแมคโครครับ ตอนบ่ายผมมาดูอีกครับตอนบ่ายมาดูอีก ดินยังไม่หมดนะครับดินยังไม่หมดนะครับ ดินยังไม่หมดครับ ดินยังไม่หมดครับพี่น้องนี่ครับแมคโครของเราครับโทหนึ่งครับโทหนึ่ง ดูนะครับแปลงครับแปลงคันคูครับแปลงขอบสาครับให้มันงามครับให้มันงาม ให้มันงามครับแปลงคูสาครับแปลงคูสาให้มันงามครับ นะครับใส่ใส่มองนะครับ นี่ ดูครับดูแค่หลายเล่มครับแค่หลายเล่มครับแมคโครรุ่นนี้พิเศษครับพิเศษแค่หลาย แปลงครับขนาดนี้แปลงครับแปลงขอบสระครับขอบสระให้มันงามครับมันงาม ทีมงานนี้เฮ็ดสวยครับขุดสระสวย นะครับขุดสระสวยนะครับ สีมือสีมืออันดับอาจารย์อุดนะครับขุดสระสวยจริงๆครับ ขุดสระด้วยครับเสียตัวครับเสียตัวนี้ไม่อยากสวยเท่าไหร่ครับขุดสระแล้วเมาเมาแล้วขุดสระครับ แล้วสีมือครับสีมือไม่ทอดนะครับนี่นี่ครับกำลังเคลื่อนล้อรถมาตำแหน่งนะครับ นี่ นี่ครับแท็กมันพอดีพอดีครับพอดีรถลากครับ นี่ครับกำลังดูครับตอนนี้ขุด นี่ครับกำลังหันแท็กมานี้ครับหันแท็กมานี้ครับ แท็กมันยังมันยังมีเสียงครับแท็กมันยังมีเสียงหน่อยนะครับเด้อ วันนี้เท่าแก่เท่าแก่บ่ได้มาแล้วครับเด้อเท่าแก่มื้อนี้ เท่าแก่บ่ได้มาครับเท่าแก่เมาเรานอนนอกเงียนนะครับ มื้อนี้ก็ นี่ครับ ย้ายแท็กมามานี่ครับเพราะว่ามัน มันไก่มันไก่ซ่าครับมันสิตกซ่า นะครับย้ายขนาดนี้ฮะเอาให้มันตรงคู่สาครับ แล้วก็จกเวียงครับเวียงเขานี่ครับเวียงเขานี่ นี่ครับหมุนแท็กครับหมุนแท็กแล้วแท็กขนาดนี้ครับแท็ก แท็กครับจะโมงละสิบเอ็ดโมง สิบโมงครับขนาดนี้สิบโมงครับมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูครับ ดูไปแท็กครับฝั่งนี้ได้หมุนครับดูครับดูไปแท็กครับพี่น้อง เห็นครับ ไปแท็กครับไปแท็กขนาดซัมมดลากครับพี่น้องถ้าไม่โคมาสู่ ถ้าไม่โคมาสู่กับแคบไม่คือกันครับ ถอยครับถอยถอยไปติดกับคูสาครับวันนี้จกเวียง เวียงเข้าดินนะครับเวียงเข้าดิน เนี่ยนะครับ ใส่ไมโครตัวนี้ทนนะครับทนได้ครับรุ่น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 ขุดบูครับ คนปู ทีมงานนี้ราคาดีครับราคาดีเว้ากันง่ายครับเว้ากันง่าย คูสาแปลงขนาดสวยแล้วครับคูสาแปลงสวยมากครับคูสา คูสาแปลงสวยสวยมากครับ รถลากมาเนี่ยเอามาครับรถลากวันนี้จอดไว้ที่บ้านครับรถลากมีแต่แมคโครครับมาขุดสระรถดำ รถดำกัสไปวิ่งบ้านในเมืองครับรถดำ นี่ครับแปลงคูสาครับแปลงคูสา แปลงคูสาแล้วครับแปลงคูสาขนาดแปลงคูสาให้มันงามให้พอดีกันครับแปลงคูสา วันนี้แดดแดดร้อนๆหน่อยครับพี่น้องแดดแดดร้อนๆนะครับ ขุดสระอ้อมเมื่อแล้วครับเมื่อแล้วครับขุดสระเมื่อ ขุดสาไปแล้วครับฮอดไปแล้วครับสุดข้างหน้านะครับขุดสา เนี่ยครับมันนี้ยัง มือนี้บ่แล้วครับมือนี้มืออื่น มืออื่นครับมืออื่นตอนบ่ายแล้วอยู่ ว่ามีสิขุดมาอีกนี่ครับเฮ็ดทาง ไม่ครับมื้อนี้ก็สิ มื้อนี้อยู่นี่อยู่นี่ก็สองสามมื้อพอแล้วครับมันสิแล้วสา หัวนี่ครับ เฮ็ดเครื่องใหม่ครับไม่โคเฮ็ดเครื่องใหม่มันยังเสียงมันยังนิ่มครับ แป้งคูสาครับตอนนี้ เฮ็ดถ่ายแคปนะครับเด้อแคปสามสองศูนย์นะ มันแดดครับนี่ สมมตินี่เขาเอาขี้ฝุ่นมาใส่นาครับใส่นา ขี้ฝุ่นใส่นาครับ ขี้ฝุ่นใส่นาครับ อันนี้มาขุดลอกลอกขุดสาครับ มาครับมาดูกับแม่โคขุดกันต่อครับ แปลงครับแปลงนี่ครับ กำลังเคลียร์พื้นที่ครับเคลียร์ เคลียร์ให้มันสวยงามครับ สาครับสา สามีน้ำออกมาครับนี่ นี่ครับก็แปลงครับแปลงแปลงให้มันสวยงามครับ ตอนนี้ ตอนนี้ไปเฮ็ดงานชั่วโมงครับขุดสระเป็นชั่วโมงครับ ตอนนี้